สวัสดีครับ วันนี้นะครับ TKGARDEN นะครับ ก็นะฮะ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ นะฮะ จะกลับมาพาเดินสวนนิดนึง เพราะว่าบอกกันตรงๆว่า คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ โอ้โห น่าเสียดายจริงๆนะครับ นี่คือเรียกว่ายอมรับกันตรงๆเลยแบบนี้นะฮะ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะพาเดินสวนต่อแล้วกันนะครับ ที่ค้างไว้ก็นะฮะ จริงๆผ่านไปหลายอาทิตย์ก็มีอะไรเติบโตขึ้นมาเยอะแยะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อน แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มจากต้นนี้กันก่อนครับ ต้นนี้นะครับ ยังไม่มี การงอกหรืออะไร อันนี้นะครับ ชื่อว่าแท็กก้านะครับ อินทิกริฟอเรียนะครับ หรือในภาษาไทยนะครับ เรียกว่าเจ้าต้นว่านค้างคาวนะครับ ในส่วนของสีดอกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอันนี้ได้มาเป็นไม้ป่า ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานซืนนะฮะ เจ้าแท็กก้า อินทิกริฟอเรียนะครับ ก็อยู่ใน วงของมันแก้วนะครับ เท่าที่ได้ไปศึกษามาเนี่ย วงของเขาเรียกว่า True Yams นะครับ ซึ่ง Yams ภาษาไทยอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆ น่าจะพูดเป็นพวกมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็นะฮะ มีหัวใต้ดินนะครับ เก็บสะสมอาหาร นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า 2 กระถางที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มีทำไมนะครับ จริงๆแล้วมันมีนะครับ มันอยู่ใต้ดินนะครับ เจ้า2ต้นนี้นะครับ ผมก็ได้สั่งหัวมานะครับ หรือ ชื่อก็คือจะเป็น Amorphophallus นะครับ Paeonifolius นะฮะ หรือเจ้าต้นบุกคางคกนั่นเองนะฮะ เจ้าต้นพวกนี้นะครับ ก็อยู่ในวงของเรียกว่า Corpse Flower นะครับ ก็คือดอกโคตรเหม็นนะฮะ ก็คือพวกนี้ดอกเหม็นเพื่อล่อแมลงวันนะฮะ ให้เข้ามา ผสมพันธุ์นะครับ อย่างที่ได้ขึ้นรูปไปเมื่อกี้ก็คือจะเป็นดอกเขานะครับ ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ต้นนี้เปิดคลิปยังไม่ได้พูดนะครับ จะเป็นเจ้า อะโลคาเซียเป็นลูกผสมนะครับ น่าจะเป็นเท่าที่ได้มาเนี่ยเป็นลูกผสมอะโลคาเซียนะครับ Dragon Scale กับเจ้า ฟลามิงโกนะครับ ซึ่งฟลามิงโกเนี่ยผมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเขาเลยนะ ก็ไม่รู้นะครับ มองไปก็สวยดีนะครับ นี่ นะครับ ใบใหญ่นะครับ แต่ให้แต่ดอกครับ แต่ก่อนไม่ได้เปลี่ยนกระถาง มันจะตายแล้ว เดี๋ยวให้ดูใต้ใบนิดนึงครับ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวดูใบนี้ดีกว่าครับ สวยดีนะครับ ข้างหลังออกดำๆ เส้นดำๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย พวกนี้ไม่รู้พูดไปหมดหรือยังนะครับ แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เนี่ย แถวนี้จะเป็นในส่วนของพ่อผมนะครับ กล้วยผมก็หลอๆแล้ว ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ แต่เขาก็ออกใบใหม่นะครับ แต่ขาวเหลือเกินครับ ผมไม่ค่อยชอบเลย โอเคครับ แล้วก็ขึ้นโต๊ะให้ดูอีกรอบนึงนะฮะ นี่นะครับ อันนี้จะมีไฮไลท์นิดนึงก็จะเป็นเจ้าอันนี้นะครับ Philodendron Gloriosum นะครับ อันนี้ก้านแบนนะครับเนี่ย โอ้โห สีสวยเนาะ ก้านแบน โอเคครับ ก็เดี๋ยว ค่อยๆเดินเข้ามาตรงนี้ดีกว่า มาแวะดูน้อง Rigel กันอีกรอบหนึ่ง โอ้โห นะฮะ Rigel ต้นนี้นะครับ <laughs> ก็ออกใบใหม่อีกแล้ว สวยไหม ผมชอบมากเลยนะ แต่เอาจริงๆนะผมดูไปดูมาผมอยากจะคิดว่าไม่ใช่ Rigel แท้แล้วเนี่ย แต่ไม่รู้นะครับ ก็ได้มาในชื่อ Rigel แท้ แล้วก็เรียกกันไปตามนั้นไปก่อน สวยนะครับเนี่ย ชอบมากเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ครับ Alocasia Reversa นะครับ อันนี้สั่งมาเป็นไม้หัวจากอินโดนีเซียนะครับ หมายถึงว่ามีคนนำเข้ามาอีกทีนะครับ ก็คือผมก็ทำไม้ดิบเลยอบเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ใบใหม่มา1ใบนะครับ สวยงามมาก อาจจะมีข้างล่างอีกนะครับ เผื่อใครสนใจต้นนี้จะเป็นเจ้า Anthurium Black Velvet นะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ สวยดีนะครับ แต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางและรู้สึกเขาจะเงียบมานานและมีใบใหม่มา1ใบ โอเคครับ เราเดินเข้าไปเลยดีกว่า เพราะว่าตรงนี้พูดไปหมดแล้วเนาะ ก็มีแวะให้ชม คริสเตอรินัมใบใหม่ครับ สวยดี โอเคครับ เข้ามา ก็จะมาเจอเจ้านี่ครับ เจ้านี่สวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรเนี่ย ผมขออนุญาตอ่านก่อน Arisaema fimbriatum นะครับ เจ้าตัวนี้ครับ ก็จะเป็นไม้ป่านะครับ อยู่ในวงเอรอสเนี่ยแหละ หรือว่าถ้าเกิดจะเรียกชื่อ common เขาจะเรียก Cobra Lily นะครับ เพราะว่าดอกเขาเนี่ย คล้ายๆกับงูจงอางละมั้ง อันนี้ผมก็เดาชื่อคนคิดชื่อไม่ออกหรอก แต่ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ดอกเขาสวยมากนะครับ ผมก็รออยู่เมื่อไหร่จะได้นะ อันนี้ผมได้ให้ทุกคนดูหรือยังครับ Anthurium villenarum นะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ใบใหม่เนี่ย ก็ค่อนข้างใหญ่ จริงๆไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าก็ค่อนข้างใหญ่จากใบเก่านะครับ สวยนะครับ เพราะว่าอันนี้เปลี่ยนกระถางไปก็ ใช้ได้เลย อันนี้มีนิดหน่อยครับ ให้ดู White Princess นะครับ โห ใบใหม่ นี่เพิ่งตัดขยายไปครับ เห็นรอยไหม มีนิดหน่อยครับ มีนิดหน่อย แล้วก็มีพิงค์นะฮะ ที่ตัดไปแล้วก็ติดละ ขึ้นใหม่ละ แล้วก็ส่วนใหม่ก็ติดละ เดี๋ยวเราเข้ามาดูส่วนนี้ดีกว่า เพราะว่าส่วนนี้ไม่ค่อยได้พูดถึงนะฮะ เดี๋ยวดูไฮไลท์ข้างหลังก่อนนะ ไฮไลท์ข้างหลังเนี่ยก็พอมีบ้างนะฮะ จะมีเจ้านี่ นี่ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ โอ้โห ด่างสวยนะ แต่ก่อนมันเป็นสีชมพูเลย แต่นี้มันเหี่ยวๆไปแล้วไง ก็ออกสีออกน้ำตาลนะฮะ ก็สวยอีกแบบครับ เดี๋ยวมาดูข้างในแล้วกัน โอ้โหนะฮะไม่ธรรมดาจริงประกายดาวแต่ก่อนผมว่าไม่สวยนะเนี่ย มาโคตรสวยเลย โอเคครับแล้วก็จะเป็นเดี๋ยวจะให้ดูแต่ละต้นละกัน อันนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าวัวหูช้างนะครับ Anthurium brownii นะฮะสวยไหม สวยดีนะครับก็ จริงๆตัวนี้ราคาไม่ค่อยแพงนะเดี๋ยวนี้ราคามันเหมือนตกๆนิดนึงนะสวยดีใคร อยากเก็บเนี่ยผมแนะนำนะสวยดี นี่เดี๋ยวแวะให้ดูจงอางนิดนึงใบใหม่สวยปะ ใหญ่นะฮะเนี่ยอันนี้ออกที่บ้านผมเลยเนี่ยโคตรใหญ่เลยโคตรสวยเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวแวะมาดูเจ้านี่ดีกว่าอะโลคาเซียเวนติอายนะครับหรือภาษาไทยเขาเรียกอะโลคาเซียใบด่าง ก็สวยดีนะครับก็มันก็ใหญ่นะเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยมันก็แต่ราคาก็ไม่ค่อยสูงครับใครนิยมใครอยากได้ก็ เก็บเลยดีกว่าเพราะว่าเผื่อราคาขึ้นนะครับก็จะดีถูกไหมครับถ้าราคาขึ้นก็จะดีถูกไหม เฮ้ยแล้วทำไม มันเอียงๆนะผมก็ไม่รู้นะให้ดูอีกรอบนึงสวยดี เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต่อไปเดี๋ยวเรามาดู อะโลคาเซียหูช้างดีไหมครับไม่รู้ใช่ชื่อนี้ป่ะนะ กิแกนเตียใช่ป่ะอะโลคาเซียกิแกนเตียก็นี่ครับได้มาก็นานแล้วล่ะสวยดีนะฮะด่างๆมีหน่อด้วยนะจริงๆอ่ะข้างล่างอ่ะก็สวยดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนการแยกหน่อก่อนแล้วก็จะทำการ ปล่อยนะครับ นี่นะครับเจ้า บอนเสือพรานนะครับจำชื่อไม่ได้แล้ว อะไรสักอย่างไฮโลบิวตี้นะครับไม่จริงๆมันมีหลายชื่อนะแต่ว่าแบบจำชื่อวิทยาศาสตร์ไม่ได้แล้วชื่อวิทยาศาสตร์โคตรยาวเลยพีอะไรไม่รู้ แล้วก็นี่ครับลงมาข้างล่างกันหน่อยก็จะเป็นเจ้าลาบิเซียนะครับสปีชีส์นะครับอันนี้มาจากเวียดนามนะเท่าที่ผมจำได้ก็นะฮะมีรู้สึกเขาจะเรียกกัน ลาบิเซียคูไฟนะสวยดีนะครับก็เป็นต้นไม้ที่ผมค่อนข้างชอบหนึ่งต้น นี่ก็ถามว่าชอบหมดก็ชอบหมดนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในนี้นึงนี่ เสน่ห์จันทร์ขาวนิดนึงนะฮะ โฮมาอะไรนะ H Lindenii อันนี้ผมขออนุญาตลืมชื่อ genus ของเจ้าเสน่ห์จันทร์นิดนึงแต่จำสปีชีส์ได้อันนี้ H Lindenii นะฮะอันนี้เข้าไปเดี๋ยวเรามาดูต้นยักษ์กันดีกว่า แต่ต้นยักษ์เนี่ยผมจะเข้ายากนิดนึงเพราะดูดิครับ มันแบบมันติดนะฮะมันติดเจ้าบอนกระดาษด่างนิดนึงก็สวยดีนะครับต้นนี้ได้เคยให้ดูไปยัง แต่มันด่างไม่ค่อยสุดนะเท่าที่ผมชอบผมดูนะแต่มันสวยนะคือจะบอกว่ามันไม่สวยเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วอะไรอย่าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูต้นข้างในเนี่ยเราก็ต้องแหวกกันเข้าไป ผมขออนุญาตให้ดูกันอย่างนี้ก่อน โอ้โห นะฮะ Anthurium SP นะครับ หมาจูนั่นเองนะครับ ที่คนไทยเขาเรียกกันหมาจู ผมก็ว่าหมาจูนะมันหน้าเหมือนหมาเลย สวยดี อันนี้ใบเก่านะ เดี๋ยวให้ดูใบใหม่หน่อย แต่ไม่รู้จะหยิบได้เปล่านะ ก็โอ้หยิบได้หยิบได้หยิบได้ โอ้โห พูดเป็นเล่นไปครับพี่ นี่มันสุดยอดนะ ใช่ป่ะ มันใช้ได้อะ สวยดีนะ คือ ก็นะครับ ได้มาเนี่ย ต้นเนี้ย ผมได้มาถูกนะ ผมบอกตรงๆเลย ผมได้มาไซส์นี้เลยนะ ไซส์กระถางเนี้ย เนี่ย อันนี้คือใบที่ได้มา เฮ้ย อันเนี้ยใบใหม่ออก แล้วก็นู่นใช่ปะ อันนู้นออกใหม่ เนี่ย แต่ไซส์ใบเก่าเนี่ย คือมันไม่ใช่เล็กๆนี่นะ ใช่ปะ โอ้โห นี่นะครับ รถก็เยอะจริงๆ ผมก็เซ็งเลย แต่ก็ไปว่าเขาไม่ได้ หมู่บ้านก็ต้องมีรถดิ ไม่มีรถก็นะครับ จะให้ขับจักรยานไง โอ้ ไม่ได้นะฮะ ก็ต้องมีบ้างครับ อันนี้คือที่ผมบอกก็คือ อันนี้คือใบที่ผมได้มา คือผมต้องบอกว่าต้นเนี้ย เนี่ยดูดิ ดูดิ ผมได้ แกนมาขนาดเนี้ย คือราคานี่ผมบอกตรงๆว่าโคตรได้ โคตรได้ บอกตรงๆแต่ยังไม่อยากไม่บอกราคากัน แต่โคตรได้ ผมบอกเลยนะ โคตรสวยเลย แล้วก็นี่ นี่ โอ้โห สวยไหม สิงหโมลานะครับ ใช่ไหม สิงหโมลานะครับ อันนี้ขออนุญาตอ่านชื่อก่อน จำชื่อจีนัสไม่ได้ โอ้ ไม่ได้เขียนครับ เกมครับ ไม่ได้เขียน <laughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ละกัน เพราะว่าเนี่ยครับ ต้นสิงหโนรา โคตรสวยเลย โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู มีนี่ครับ Strawberry Shake นิดหน่อย Syngonium Podophyllum นะครับ Strawberry Shake สวยไหม สวยดีนะครับ แล้วก็จะมีเจ้า Pink Splash นิดหน่อย Pink Splash นี่เพิ่งได้มาก็ไม่นาน อ่ะ อันนี้ไม้ใหม่นะครับ ยังไม่เข้ากระแส Monstera Subpinnata นะ อุ้ยแต่ของโคตรแพงเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ย 4,000 ได้ เดี๋ยวนี้ตกแล้ว เหลือประมาณ 2,000 กว่าบาท ก็ลองหยิบมาได้ครับ เป็นไม้ collector นะ ค่อนข้างนอกกระแสก็เก็บกันได้ครับ อันนี้ พาราโซนะครับ ก็ใหญ่ยักษ์และ ผมเอาขึ้นต่อแล้วไง แต่ก่อนจะได้ยังไม่ขึ้นเลยนะ ก็สวยดีครับ คลิปนี้ก็นะฮะ มัน 11 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมหาให้ดูอีกต้นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะและเพราะว่า เนอะ ยาวเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกัน ก็อานี่นะฮะ โคโลคาเซียนะครับ Esculenta Nancy Revenge นะครับ ที่เคยได้ให้ดูไป อันนี้พอเอาเข้าลงแล้วก็สีไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดแล้วนะ นี่แต่ก่อนสีจี๊ดจ๊าดนะ อุ้ยโฟกัสไหมเนี่ย นี่สีจี๊ดจ๊าดอะ จี๊ดจ๊าดนะฮะ อ่ะ สุดท้ายจริงๆแล้ว อันนี้แวะดูก่อน นั่นไง เห็นไหม ไม่สุดท้ายสักที แต่นี่นะครับ โอ้โห อันนี้นะ สวยนะ สวยนะ โอ้โห นี่ครับเป็น ข้าวแกงลิงนะครับ Nepenthes นะครับ Mirabilis นะครับ X LBV นะครับ VMV นะครับ ซึ่ง LBV VMV ก็จะย่อมาจาก Lowii Maxima Veitchii แล้วก็ Veitchii Maxima Veitchii นะฮะ พวกนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมขึ้นรูปไอ้ LBV ให้ดูโคตรสวยนะ โคตรสวย แต่ว่ามันเสียดายมันเป็นไม้ไอ้นี่ไง ไฮแลนด์ไง เราก็เลี้ยงกันไม่ได้นะ แล้วโอ้โห ราคาโคตรสูงเลย แบบ หน่อเล็กๆนะ หน่อนิดเดียวนะ 15,000 โอ้โห นี่คือผมยังหาตังค์ไม่ได้เลยไง มันจะทำไงอ่ะ มันก็พูดยากนะ แต่ก็นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ ผมก็โม้เยอะหน่อยนะก็ขอโทษด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณจริงๆนะครับ ในส่วนของเรื่องของ 350 กว่าซับนะครับ อันนี้ผม ยังพูดตรงๆว่าขอบคุณจริงๆนะ คือมันเยอะนะ มันเยอะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จริงๆ ไอ้ที่ว่าจะแจกเนี่ยเดี๋ยวแจกแหละ แต่ว่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน แล้วเดี๋ยวผมทำคลิปแยกแจกไว้ เพราะว่ามีนิดหน่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวจะแจกแล้วแหละ ยังไงขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ ขอบคุณครับ